ระบบเศรษฐกิจ หมายถึง ความสัมพันธ์ของหน่วยเศรษฐกิจต่างๆ ภายใต้ระเบียบ กฎเกณฑ์ และแนวทางการปฏิบัติของสังคม ระบบเศรษฐกิจแบ่งเป็น 3 รูปแบบ คือ 1. ระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยม เป็นระบบเศรษฐกิจที่เอกชนเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิต เอกชนสามารถแข่งขันในการผลิตได้อย่างเสรี โดยใช้กลไกราคาในการแก้ปัญหาพื้นฐานทางเศรษฐกิจ ข้อดีของระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยม เอกชนมีแรงจูงใจในการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจ เนื่องจากรัฐเปิดโอกาสให้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ในทรัพย์สินต่างๆ ข้อเสีย ธุรกิจรายใหญ่มีโอกาสผูกขาดการผลิตสินค้าและบริการ ทำให้เกิดช่องว่างระหว่างรายได้ และการกระจายรายได้ที่ไม่เป็นธรรม ประเทศที่ใช้ระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยม เช่น ญี่ปุ่น สิงคโปร์ 2. ระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยม เป็นระบบเศรษฐกิจที่รัฐเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิต รัฐเป็นผู้วางแผนเศรษฐกิจและจำกัดเสรีภาพทางธุรกิจของเอกชน รัฐเป็นผู้ผูกขาดหรือดำเนินการแทรกแซงมิให้กลไกราคาทำหน้าที่ได้โดยเสรี ข้อดีของระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยม ประชาชนทุกคนจะได้รับสวัสดิการจากรัฐโดยทั่วถึงและเท่าเทียมกัน ข้อเสีย ประชาชนไม่มีเสรีภาพในการทำธุรกิจ ทำให้ขาดแรงจูงใจที่จะสร้างสรรค์สินค้าและบริการ ประเทศที่ใช้ระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยม เช่น เกาหลีเหนือ เวียดนาม 3. ระบบเศรษฐกิจแบบผสม เป็นระบบเศรษฐกิจที่มีการผสมผสานกันระหว่างระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมและระบบเศรษฐกิจแบบสังคมนิยม ส่วนที่เป็นทุนนิยม เอกชนเป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตต่างๆ และใช้กลไกราคาในการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจ ส่วนที่เป็นสังคมนิยม รัฐจะเข้ามาควบคุมกิจการที่มีความสำคัญต่อความเป็นอยู่ของประชาชน เช่น สาธารณูปโภค หรืออุตสาหกรรมขนาดใหญ่ที่ต้องลงทุนมาก เพราะหาเอกชนลงทุนเองได้ยาก รวมถึงต้องการขจัดปัญหาการผูกขาดหรือการเอารัดเอาเปรียบของเอกชน ข้อดีของระบบเศรษฐกิจแบบผสม ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการของรัฐ ทั้งระบบสาธารณูปโภค การศึกษา และสาธารณสุข ข้อเสีย กิจการอุตสาหกรรมที่บริหารงานโดยรัฐยังไม่มีประสิทธิภาพดีเทียบเท่าเอกชน ประเทศที่ใช้ระบบเศรษฐกิจแบบผสม เช่น ไทย มาเลเซีย